อย่างนี้ไง
กาแฟโรบัสต้าด้วยนี่
ท่านผอ.ก็บอกสิ
สวนดาบน้อย
ส่งเสริมชาวบ้าน นี่ผมบอกกับลูกผมว่าต่อไปปลูกมะกาแฟเลยรอบสวนเลย
เออ
ปลูกแถวเดียวไม่ต้องเป็นแปลงนะปลูกแถวเดียวรอบสวนเลย
อืม
แล้วก็เก็บกาแฟบอกคั่วกาแฟสดๆในสวนให้ท่านกิน
โอ้โห
เราก็สร้าง story เราขึ้นมาต้องไปกินชุมพรเหรอต้องไปกินกาแฟขี้ชะมดเหรอ
อืม
กาแฟสวนน้ำฟ้าก็กินได้ตัวมันก็จะทำให้ตาแข็งเหมือนกัน
เออ
เราก็สร้างวัน 2 ต้นขึ้นได้
ยากน้ำย่าอีกละ
เพราะถ้าปลูก10 ต้น20 ต้นมันก็น่าจะได้เราก็ที่ดูเลยดกด้วยนี่
อืม
ดกด้วยกาแฟ
อืม
อันนี้ก็ ดอกกระเจียว
อืม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ต้องไปที่อำเภอเทพสถิตชัยภูมิใช่ไหม ไปดูทุ่งดอกกระเจียววันนี้เราดึงมาไว้ที่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยคนทำ คนทำ
ฮะ
คนโปรโมทดอกกระเจียวดัง
บ่ เมื่อนี้เดี๋ยวสวนน้ำฟ้าก็ที่พรึบนะอาจารย์ก็มาโปรโมทนะ
คนไป14 ล้านอะ ไล่กระเจียวแตกเลย
เนาะแล้วถ้าวันนี้สวนน้ำฟ้าสร้างดอกกระเจียวขึ้นมาล่ะ
เออ
ปลูกขึ้นหมดเลยตอนนี้
เออ
ขึ้นหมดเลยติดดอกแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
นี่ดอกกระเจียวที่เทพสถิตเหรอ
ติดดอกแล้ววันนี้
ทำไมมันงามเงี้ย
มันงามดินมันดีเนาะปุ๋ยมันดี
โอ้โห
ดอกขึ้นแล้วแล้วคนอีสานกินดอกกระเจียวครับ
นี่ครับดอก
ขับลมบำรุงสมอง
กระเจียวลืมทุ่งเลยวันนี้
ครับ
มาอยู่ในสวนน้ำฟ้า
วันนี้ผมเริ่มขยายแล้ว1
เออ
แปลง1 ล็อก2 ล็อกนี่คือกระเจียวครับ ผมขยายหน่อไปแล้ว
แซม
ต่อไปขึ้นหมดล่ะ อาจารย์ก็เป็นทุ่งดอกกระเจียว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นรวบรวมสารพัดอย่างมาอยู่ตรงนี้มันมีความหลากหลายทางชีวภาพนะ
ทุกอย่างจริง
ครับ
ใช่ไหม
ทุกอย่างเลย
ครับ biodiversity
รวม
มาเที่ยวที่เดียว
ๆทุกอย่างมีแม้
ไปกินทุเรียน
พืช
กระทั่ง
ด้วยมา
โอ
กินได้
เที่ยวระบบด้วย
้ยหลากหลายทั้งชีวภาพอีหลีดอก
หรือท่านอยากจะไป พัฒนาของตัวเองก็ไปต่อยอดชอบอะไร
อันนั้นฝรั่งบ่ล่ะฝรั่งที่ดา
ฝรั่งขี้นกครับ
อ๋อ
ก็มัน
ครับ
อยากที่ดู
ปลูกแบบ
ครับ ฝรั่งขี้นก
ป้าว่า
ผสม
มันหา
ก็ดีเหมือน
ผสาน
ยากเดี๋ยวนี้ไม่ได้
กันนะ
เออ
มี
ปลูกไว้
มาปลูก
ลูกกี่คนนะดาบ
มีทุกอย่าง
สองครับ
โอ้โห ลูกก็ทำด้วย
ลูกสาว
เดี๋ยวนี้กลับประเทศเบิดแล้วครับนี่
ก็ลูกสาวสิน้องฝ้าย
เนี่ยต้นไอ้
อืม
ลูกสาวจบ
นี่มัน
ฝรั่งขี้นก
ธรรมศาสตร์จบแล้วไปไหนก็มาทำสวนบอก
อืม
มาทำนา
อืม
แล้วก็ตั้งให้เป็นผู้จัดการบอก
อาชีพเก่าหนูนั่นนี่หัวหน้า
ชอบโรงงานใช่ไหมบอกตั้งโรงงานเค
เหรอ
ทำอะไรปลูกอันนี้5
คูณให้
ไร่
เฮ้ย
แต่ว่าให้คนเช่าเดือนละ5,000ขายอันเนี้ยค่ะ
ขายผักเล็กนี่
ผักเม็กผักเม็ก
ค่ะ เพราะว่าแม่หนูทำแล้วแกลงบัญชีไว้ แล้วแกบอกว่าถ้าใครจะเช่า5,000ถือว่าได้กำไรแล้วคนเช่า
อืม
เพราะแกขายเองแกรู้ไงว่าแกทำได้เท่าไหร่กี่บาท
โอ
อันนี้
เอ้อ
ของโบราณบ้านเฮานี่ถ้าที่ไปเก็บผักเม็กก็ต้องขึ้นอุทยานท่านหัวหน้าหรอกเดี๋ยวนี้
ผักขะเม็ก
เออ
มาสวนน้ำฟ้าก็มีผักเม็ก
แต่ว่าแก ไม่สบายแกเก็บไม่ได้
สำคัญตอนนี้ ผมมาตั
ก็เลยให้คนเช่า
เออ
ดจะตัดบ่ท่านแมันบ่
อืมครับ
แล้วประโยชน์ของผักเม็กคืออะไรถ้าคุณสมบัติทางยานี่ เขาเรียกว่ามันลดการอักเสบของร่างกาย
กินอีกกินอีก
อ๋อ
มันลดการอักเสบของร่างกายอ้าวท่านผอ.
กินแล้ว
กิน
โอ้ยเราสิอิ่มบักทุเรียนก็เราจะบ่ได้กิน
ท่านผอเจ้า
กินผักกะเม็ก
บักทุเรียนได้กินพวง
เราจะกินแซ่บได้ป่ะ
กินผักกะเม็กก่อน
เราจะกินแซ่บเนี่ย
กินหมดเลยทุกอย่าง
กินก็กินยอดมะขาม
เนี่ยท่านผอ.กิน
เดี๋ยวจะไลฟ์สดด้วยเหมือนกันแหละเอา
อันนั้นไปเก็บ
อืม
คุณสมบัติทางยาผักที่มีรสฝาดจะลดการอักเสบ
วิดีโอไว้เดี๋ยวต้องตัด
น่ะ
เราได้ยินอะไรอักเสบโอ้ยขาค่อยเจ็บบอกประมาณถ้าตับอักเสบล่ะ
อืม อืม
มันท่าทิ้งเจอบ่ได้เด้กินรสฝาดก็ไปช่วย
อืม
ตับอักเสบไม่เกิดจากไวรัสหรือกล้ามเนื้ออักเสบลำไส้เป็นแผลกระเพาะเป็นแผลพวกนี้จะช่วย
ต้องกินนะรสฝาด
รสฝาดจะช่วย
อื
แต่ถ้าท้องผูกอย่ากินรสฝาดมันจะยิ่งถ่ายยากกว่า
ม
มันกินเปรี้ยวๆ
เดิม
อ
แล้วค่ะ
ก็ต้องกินเคคูน
ืม
<laughs> โอ
อ
ครับเห็นไหมเรา
เค
นั่นอะไร
ต้องมอง
ืม
ก็เคคูณไว้
ภาพให้ออก
ค่ะ
ก่อน